บรรยากาศยามมื้อเช้าครับพี่น้อง บรรยากาศหน้าบ้านตอนเช้า ตอนนี้จักโมงแล้ว เจ็ดโมงกว่าครับพี่น้อง บ่มีผู้ใดเลย ซ้อมรำดึกครับ ซ้อมดึก บรรยากาศตอนเช้าครับ พระคือสิกลายไปแล้วล่ะ อันนี้หน้าสำนักงานครับพี่น้อง ทางนั้นไปบ้านโพน ทางพุ่นไปบ้านโพนครับ <coughs> มาจากกาฬสินธุ์ครับมาทางนี้ คือหน้าบ้านศิลปินผู้ไทย มาแต่บ้านกาฬบ้านโพนเนาะ มาจากกาฬสินธุ์ มาทางนี้แหละผ่านหน้าบ้านเลยครับ ก่อนจะเข้าคำม่วง อันนี้ทางเข้า เข้าคำม่วงเข้าตลาดครับ เข้าไปตลาด รถก็สิแล่นอยู่ประมาณนี้ครับยามมื้อเช้า อันนี้เป็นคลองน้ำหน้าบ้าน เป็นคลองเลาะ เลาะข้างบ้านไป คลอง อั่น ไหลลงไปเขื่อน มาง่ายง่ายครับ คันสิมาคำม่วงก็มาง่ายง่ายมาหม้องนี้ ตึงออกจากกาฬสินธุ์ก็ดิ่งมานี่เลยครับ อ่า สมเด็จ สมเด็จแล้วก็แวบลงมาครับ คำม่วง มาฮอดบ้านโพน ตั้งหลักบ้านโพนเลยครับ บ่ฮอดหลักบ้านปึ๊บ เราก็เลี้ยว เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาลงมาแล้วบ่ต้องเลี้ยวไสทั้งสิ้น บ่ต้องเลี้ยวไสทั้งสิ้นเลย ครับ ตรงฮอดหน้าบ้านพักเลย ฮอดบ้านโพนนี่เลี้ยวขวาหลักบ้านครับ แล้วบ่ต้องเลี้ยวไส ตามสำนักงานเลย คันไปตาม จี พี เอส นี่มันสิมาบอกให้เลี้ยวซ้ายอีก เราบ่ต้องเลี้ยวซ้ายครับ ทางสะดวกครับเดี๋ยวนี้ ยามคืนก็มีไฟสว่างพร้อม มีเสาไฟ อันสมมุติว่ามาจากกรุงเทพบัดนี้ ขึ้นรถจากกรุงเทพรถทัวร์ครับ สิมีอยู่สองคัน ไปกลับ นครชัยแอร์ครับ ขึ้นจากกรุงเทพปึ๊บเนี่ย ก็บอกเขาลงบาวลงบ้านพักศิลปินผู้ไทย ลงหน้าบ้านเลยครับ ลงหน้าบ้านพักเลย ก็ผ่านมานี่แหละ เขาบ่ต้องไปลงตลาดนะ คันลงตลาดเนี่ยก็คือ มันสิได้ต่อหารถมาอีก ครับต้องลงนี่เลยครับ ลงนี่เลยรีสอร์ทหลายครับ รีสอร์ทก็มีครับ อยู่ข้างๆบ้านเฮาเนี่ย ไปง่ายมาง่ายครับ ทุกมื้อนี้สะดวกสบาย มีรถส่วนตัวก็แล่นดิ่งมาเลย ออกจากกาฬสินธุ์ตั้งเป้าไว้เลยหรือว่าจะตั้งไว้ บ่ต้องว่า อั่นปักหมุดอำเภอคำม่วงเดะ คันสิมา อั่น บ้านพักศิลปินผู้ไทย คันปักหมุดอำเภอคำม่วงปุ๊บเนี่ย มันจะพาอ้อม อันดับแรก มันจะพาอ้อมอ้อมไปไสบัดติ ปักปุ๊บอะมาฮอดบ้านโพนปุ๊บมันจะเลี้ยวซ้ายมา ฮอดหน้าโรงเรียนมันจะเลี้ยวเลี้ยวขวา ไปอ้อมลงไปหลายกิโลครับประมาณสิบกว่าโลจั่งเข้ามาคำม่วง จั่งโค้งเข้ามาบ้านพัก ให้ปักหมุดว่าบ้านพักศิลปินผู้ไทยนี่ ปิ๊งมาเลยครับ บ่หลง บางคนปักหมุดคำม่วงเนี่ยอำเภอคำม่วงเนี่ยมันพาขึ้นสกลครับมันจะไปอำเภอบ้านม่วง มันจะให้ไปอำเภอบ้านม่วงเลย อันตรายครับ อย่าปัก อำเภอคำม่วงมาครับมาครับมารถ อันรถมาเหยียบมาหน่อยมาไหมอ่ะ มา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 ไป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 มามามา เหยียบตายไปละ มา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  ออกถนนกับรถ แล่นนี่เหยียบ มาบอกทางพี่น้องครับ ว่าพื้นมันไปง่ายมาง่าย นครชัยเอดยิงต้วนมาเลยครับ ลงหน้าบ้านเลย บ่ไกลครับประมาณนี่คือไปตลาดเนี่ยประมาณกิโลหนึ่ง บ้านพักเขาสิติดอยู่กันตรงข้ามกับกับมัธยม ครับ โรงเรียนมัธยมนี่ครับนี่ อยู่ในหลังป่านี่นี่ฝากป่าไปนิดนึง มีป่าตัวนี้บัง ย่างไปนิดเดียวครับฮอดรั้วลงมัธยมเลย เยื้องๆกันกับโรงเรียนมัธยม เยื้องๆกันกับโรงเรียนมัธยม มาง่ายไปง่ายมาง่ายได้อพี่น้องเด้อวันที่สองตุลาเนี่ยนะครับ เปิดฤดูกาลของศิลปินผู้ไทย มาให้กำลังใจศิลปินผู้ไทยครับพี่น้อง นะครับไปง่ายมาง่ายสะดวกสบาย นะครับบ่ไกล ครับปื๊ดมาเลยครับขึ้นโดยสารมาเลย หรือว่าพี่น้องนะครับติดภารกิจมาบ่ได้ก็อย่าลืมเข้ากลุ่มปิดนะครับกลุ่มปิดศิลปินผู้ไทย นะครับอยู่ที่ อ่าเพจศิลปินผู้ไทยนะครับทักซื้อได้ นะ ทักซื้อเลยครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท นี่ครับ